เสียงหน่อยแล้ว โอ้โห สาวเพราะๆจากผู้ใหญ่ตึงสาวชนบท
สวัสดีครับผม
มือมิกรูปหล่อ
สวยจะล้น คน มาทำไม ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นธานี สวยทั้งตัวทูลหัว สวยไปทั้ง ดังดุจดังหงส์ ลงดิน ก็อวดชมชีคนทั้งใจ หากว่ามี เวทมนต์ชื่อคนสุพรรณชื่อคนแผนคนนั้น จะหอบความฝันไปผ่านก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้อยากจะรู้ ตามไว้ เจ้าเป็นของใครชายใดโชคดี อย่าเป็นไรตอนใจ ร่างกายก็คงแนบให้ตรงนุ่มๆอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินน่าเดินเพียงพูดดูดี สวยจะหลงคนดีได้กอดสักที ไม่ลืมสักครู่ ขอบคุณครับ ครับผม
ไม่ต้องดูแลค่าตัวอีกแล้วโอ้โห
ขอบคุณครับผม
เป็นลูกน้องทุกคนเลย
ครับผม
ผมเป็นลูกน้องเขา
ลูกพี่เยอะมาก เป็นพี่ชายดีกว่าครับผม
นี่คือความสุขบทเพลงเพราะๆให้กับแฟนๆที่มาชมกันในคืนนี้ จากทีมงานศรรามน้ำเพชร
หากว่ามี เวทมนต์ชื่อคนสุพรรณชื่อคนแผนคนนั้น จะหอบความฝันไปผ่านก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้อยากจะรู้ ตามไว้เจ้าเป็นของใครชายใดโชคดี อย่าเป็นไร ตอนใจ ร่างกายก็คุ้มแนบให้ตรง นุ่มๆอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินน่าเดินเพียงพูดดูดี สวยจะหลงคนดี ตำแหน่งสามีนั้นอยากวาง ไว้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
เหรอฮะ
เดือนนี้เดี๋ยวน้องเขาจะบวชด้วยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
บอกแฟนๆนิดหนึ่งไปร่วมบุญกันเยอะๆ
ครับผมก็นะครับสำหรับเดือนนี้ตัวก็กราบลาอุปสมบทครับ วันที่ 21 27 แล้วก็ 28 เมษายนครับผมที่วัดวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
อ่างทองของเรา
ครับผม
วันที่เท่าไหร่ครับย้ำอีกครั้ง
วันที่ 27 28 ครับ
27 28 นะจ๊ะยังไงก็ใครมีเวลาใครมีโอกาสไปร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องตัวด้วย
ครับผมยังไงผมขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ
ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ยังไงก็อยากให้พี่น้องนั้นไปร่วมบุญกันเยอะๆนะครับผมช่วงนี้
น้องตัวบอกจะไม่มีการแจกซองแต่รับซองได้นะครับ
ถือว่าไปร่วมบุญด้วยกัน
ครับผมก็คือผมก็ยังไงมาหาผมครับผมก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปร่วมบุญกันขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเพื่อนน้องตัวครับผม